ไมโครสโคปนะครับ นี่ครับ ชัดเจนไหมครับ ซ็อกเก็ตตัวเล็กนะครับ มองด้วยตาเปล่ายังยากเลยนะครับ นี่ มองด้วยตาเปล่ายังยากเลยนะครับ นี่ดูกำลังขยายนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ตัวหนังสือเบลอนะครับ เราจะหมุนให้ชัดขึ้นนะครับ นี่ครับ ความชัดเจนนะครับ ตัวหนังสือชัดเจนมากนะครับ เราสามารถกดถ่ายวิดีโอไว้ก็ได้นะครับ นี่ ถ้ากดถ่ายวิดีโอกดตัวนี้นะครับ ปึ๊บ นี่อนุญาต ก็จะเป็นการบันทึกวิดีโอในการบันทึกว่าเรากำลังใช้งานตัวนี้นะครับ เราจะบันทึกเป็นวิดีโอก็ได้ หรือว่าจะบันทึกเป็นรูปภาพก็ได้นะครับ นี่ครับ เรากดถ่ายเลยปั๊บ นี่ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาส่องดู นี่ครับ เป็นวงจรของ iPhone นะครับ ตัวนี้นะครับ ส่องดูนะครับ ดูซ็อกเก็ต ดูว่านี่ครับ ความคมชัดนะครับ ดูซ็อกเก็ตนะครับ นี่ ดูซ็อกเก็ต ดูรายละเอียด ดูฝุ่น ดูสิ่งที่ว่าติดอยู่กับซ็อกเก็ต นี่ครับ ชัดเจนไหมครับ ซ็อกเก็ตตัวเล็กนะครับ มองด้วยตาเปล่ายังยากเลยนะครับ นี่ มองด้วยตาเปล่ายังยากเลยนะครับ นี่ดูกำลังขยายนะครับ นี่ครับ